Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเราก็กลับมาเจอกันแบบนี้ตามนัดเช่นเคยในรายการ Coming Soon กับน้ำกัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันท์นะคะ สถานการณ์โควิดในบ้านเราตอนนี้เนี่ยก็คลายล็อกกันไปหลายส่วนแล้วนะคะ โรงหนังเนี่ยก็เปิดมาได้พักหนึ่งแล้ว แต่ในอเมริกาค่ะ เช่นโรงหนังที่ใหญ่ที่สุด มีโรงหนังในเครือมากที่สุด ยังคงต้องเลื่อนเปิดโรงหนังเป็นครั้งที่2นะคะ จากวันที่ 15 นี้ไปเป็นสิ้นเดือนแทน ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจค่ะว่าจะเปิดได้จริงหรือเปล่าอีกนะคะ หนังใหม่ๆหนังใหญ่ๆบล็อกบัสเตอร์ทั้ง Tenet มู่หลาน Unhinged ที่วางกำหนดฉายไว้ในเดือนนี้ ก็ขอเลื่อนวันฉายออกไปก่อน รอดูท่าทีกันก่อน บ้านเราก็เลยต้องผสมผสานนะคะฉายทั้งหนังใหม่ และหนังที่เคยเอาเข้ามาฉายแล้ว กลับมาฉายใหม่อีกครั้งด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างไปติดตามกันในแต่ละช่วงพร้อมกับน้ำได้เลยนะคะงั้นเริ่มกันที่ช่วง Next Change หนังโปรแกรมหน้ากันก่อนเลยไปเลยค่ะ
Coming soon.
มากันที่หนังสยองขวัญเรื่องนี้กันเลยค่ะ เรื่องนี้สร้างมาจากตำนานที่มีอยู่จริงของสะพานเฮียนค่ะ เป็นเรื่องราวของกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่อยากจะลองดี อยากจะรู้ว่าเรื่องเล่าในตำนานที่ว่ากันว่าในเวลาเที่ยงคืน ใครที่ข้ามสะพานแห่งนี้แล้วหันหลังกลับก่อนที่จะถึงจุดหมาย บันไดของสะพานจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งขั้น และคนคนนั้นจะหายไปตลอดกาลนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า พวกเขาก็เลยต้องมาพิสูจน์กันค่ะ ความหลอนความเฮี้ยนที่พวกเขากำลังจะต้องเจอนั้นคืออะไรกันแน่ ไปชมกันค่ะใน The Bridge Curse คำสาปสะพานเฮียนค่ะ The Bridge Curse คำสาปสะพานเฮียนนำแสดงโดยช้างหนิง โคเฉิง เฉิงซื่อหลิน และซัมเมอร์เมิงกำกับการแสดงโดยเลสเตอร์ซื่อ เริ่มฉาย 16 กรกฎาคมนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะมาดูความรักของคุณพ่อที่มีต่อลูกสาวที่มากขึ้นมากขึ้นตามกาลเวลา แต่กลับกันค่ะลูกสาวตัวน้อยๆของพ่อในวัยเด็กที่เติบโตมากับนิทานของพ่อ จากที่เธอมีพ่อเป็นพระเอกเสมอมานะคะ แต่พอเริ่มโตขึ้น กลับเริ่มตีตัวออกห่างพ่อตามประสาวัยแตกเนื้อสาวนั่นเอง ที่อยากจะมีความรักแบบอื่นบ้างที่นอกเหนือจากคุณพ่อนะคะ และนั่นก็เริ่มทำให้ช่องว่างระหว่างพ่อกับลูกนั้นเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขาจะกลับมาเป็นแบบเดิมได้หรือเปล่า คงต้องรอติดตามกันนะคะใน The Lost Prince เจ้าชายตกกระป๋องค่ะ The Lost Prince เจ้าชายตกกระป๋อง นำแสดงโดยโอมาซี เบรนิส เบโช ฟิลิเป้ เอริซอง และฟรองซัวดาเมียงส์กำกับการแสดงโดยมิเชล ฮัสนาวิชูส เริ่มฉาย 16 กรกฎาคมนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้จะกลับมาฉายใหม่อีกครั้งค่ะกับหนังแอคชั่น thriller เรื่องดังสุดปัง Train to Busan ค่ะ กับเรื่องราวของขบวนรถไฟจากกรุงโซลที่กำลังมุ่งหน้าไปปูซาน แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อสถานีรถไฟถูกฝูงซอมบี้โจมตีค่ะ และในขณะที่รถไฟนั้นกำลังเคลื่อนไปแบบไร้คนขับ ผู้โดยสารที่อยู่ในขบวนนี้ต่างก็พยายามหาทางเอาตัวรอดจากฝูงซอมบี้ที่กำลังจะบุกเข้ามา และเพื่อให้ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย พวกเขาจะต้องร่วมมือกัน เราไปทบทวนความตื่นเต้นในหนังเรื่องนี้กันได้นะคะใน Train to Busan ค่ะ Train to Busan ด่วนนรกซอมบี้คลั่งนำแสดงโดยกงยู มาดงซอก และจองยูมี กำกับการแสดงโดยยอนซังโฮ เริ่มฉาย 16 กรกฎาคมนี้ค่ะ
Coming soon.
ตัวอย่างใหม่วันนี้เป็นตัวอย่างอัปเดตล่าสุดของ The Kingsman ที่ปล่อยออกมา หลังจากที่ได้กำหนดวันฉายใหม่หลังโควิดนะคะ กับเรื่องราวของคอนราดชายหนุ่มที่มีความมุ่งมั่น อยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการรับใช้ชาติค่ะ แต่โชคชะตากลับพลิกผันนำพาให้เขานั้นเข้าไปอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าจารชนซะอย่างนั้น แต่ความตั้งใจของเขาก็ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ในเมื่อมาทางนี้แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดในแบบที่ไม่ทิ้งปณิธานเดิม เอาเป็นว่าเราไปดูกันได้นะคะว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงต่อไปใน The Kingsman กำเนิดโคตรพยัคฆ์ Kingsman ค่ะ The Kingsman กำเนิดโคตรพยัคฆ์ Kingsman นำแสดงโดย Harris Dickinson Ralph Fiennes Matthew Goode และ Charles Dance กำกับการแสดงโดย Matthew Vaughn เริ่มฉาย 17 กันยายนนี้ค่ะ
Coming soon.
มาดูหนังซอมบี้จากฝั่งแคนาดากันบ้างค่ะ กับเรื่องราวของเทรลเลอร์ในอำเภอของชนเผ่าอินเดียนแดง ที่ต้องตัดสินใจอย่างหนักเมื่อเกิดไวรัสซอมบี้ระบาด ซึ่งชนเผ่าของเขานั้นเป็นชนเผ่าเดียวที่มีภูมิต้านทาน และเป็นที่เดียวที่ปลอดภัยจากซอมบี้ค่ะพอคนภายนอกรู้เข้านะคะ ก็พากันแห่เข้ามาหวังจะพึ่งพาที่นี่ทำให้เขาต้องเลือกว่าจะเปิดเมืองเพื่อช่วยคนที่หนีตายมา หรือจะปิดเมืองเพื่อรักษาคนในชนเผ่าค่ะถ้าอยากรู้ต้องไปดูกันนะคะใน Blood Quantum คนคลั่งซัดซอมบี้ค่ะ Blood Quantum คนคลั่งซัดซอมบี้นำแสดงโดยไมเคิล เกรย์ไอส์ ฟอเรสต์ กูดแลก เคียววากอร์ดอน และโอลิเวีย สคริเวนกำกับการแสดงโดยเจฟ บาร์นาบีฉายแล้ววันนี้ค่ะ เหล่าแฟนๆไอ้มดแดงน่าจะถูกใจเรื่องนี้กันนะคะกับ Mask Rider Reiwa The First Generation กับเรื่องราวของโลกมนุษย์ที่บิดเบี้ยวไป หลังจากที่ถูกฮิวมาเกีย หรือก็คือหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ ยึดครองโลกมานานถึง 12 ปีค่ะ Mask Rider Zero One หรืออารุโตะจึงต้องเดินทางย้อนไปในอดีต เพื่อแก้ปัญหาและก็ได้เจอกับพ่อของเขา นั่นก็คือ Mask Rider อิจิกาตะและก็ได้พบความจริงบางอย่าง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปต้องไปดูกันนะคะใน Mask Rider Reiwa The First Generation กำเนิดใหม่ไอ้มดแดงยุคเรวะค่ะ Mask Rider Reiwa The First Generation กำเนิดใหม่ไอ้มดแดงยุคเรวะนำแสดงโดยโซโอกุโนะกาคุโอชิดะ ฟูมิยะ ทากาฮาชิ และชิเอริโอฮาตะ กำกับการแสดงโดยเทรุอากิ ซุกิฮาระฉายแล้ววันนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้โรแมนติกดราม่านิดๆแฟนตาซีหน่อยๆค่ะ กับเรื่องราวสุดปาฏิหาริย์เมื่ออากินักร้องนำของวงดนตรีวงหนึ่ง ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง หลังจากที่เขานั้นเสียชีวิตไปแล้ว 1 ปีค่ะ แต่การกลับมาของเขาในครั้งนี้นะคะเข้ามาในร่างของโซตะ ซึ่งพูดกันง่ายๆนั่นก็คือการสิงร่างนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งที่เขาอยากจะทำในช่วงเวลานี้นั่นก็คือ การได้เห็นเพื่อนๆกลับมาฟอร์มวงอีกครั้งหนึ่งค่ะ และเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่า แล้วการสิงร่างนั้นทำได้ยังไง ไปดูกันได้นะคะในเรื่องนี้เลย Our 30 Minute Sessions เทปลับสลับร่างมารักค่ะ Our 30 Minute Sessions เทปลับสลับร่างมารักนำแสดงโดยแมคเคนยูอาราตะ ทาคุมิคิทามุระ โชโนะฮายามะ ชูเฮเอซุงิ และโชคิโยฮาระ กำกับการแสดงโดยเคนทาโร่ฮากิวาระ ฉายแล้ววันนี้ค่ะ
Coming soon.
มาถึงช่วง True ID Playlist วันนี้นะคะน้ำขอนำเสนอหนังจาก True Original มีหลายเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยละค่ะนำเลือกมาทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกัน มาแนะนำคุณผู้ชมจะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
มีผมอยู่คนเดียวนี่แหละ
เริ่มต้นกันด้วยแรงดึงดูดปี 2014 ค่ะ ผลงานของเป็นเอกรัตนเรือง ว่ากันด้วยเรื่องของสาวมุกที่ตั้งใจแค่จะไปเที่ยวกับแฟน แต่กลับกลายเป็นว่าไปติดเกาะซะงั้นค่ะ และก็ทำให้เธอนั้นได้เจอกับสิงหาชายเพี้ยนๆที่หนีเมืองกรุงไปใช้ชีวิตสันโดษอยู่บนเกาะร้างค่ะ คนสองคนที่ไม่น่าจะมาเจอกันได้ ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันบ้าง ต้องไปดูกันนะคะ ต่อกันด้วยกัดหลังชะตาชีวิตต้องลิขิตเองปี 2018 ค่ะ ผลงานอีกเรื่องของเป็นเอกที่ทำร่วมกับภาสกรประมูลวง เป็นหนังสารคดีของหมู่บ้านเล็กๆ บนความสูง 7,400 ฟุต ทางตอนเหนือของเนปาลที่มีชื่อว่ากัดลังค่ะ ที่นี่มีคนอาศัยอยู่พันกว่าคนเท่านั้นเองนะคะ ชีวิตที่นี่ดูเหมือนจะอยู่บนสวงสวรรค์ แต่ก็อาจทำให้เราค้นพบคำตอบบางอย่าง และค้นพบแก่นแท้ของชีวิตค่ะ
แล้วบอกยังอ่ะว่าจะไม่สึกอ่ะกับ
และอีกเรื่องที่อยากจะแนะนำนะคะกับเอวังปี 2014 เป็นหนังสารคดีผลงานการกำกับของคงเดชจตุรันรัศมีเป็นเรื่องราวของเด็กน้อย
คือก่อนบวชแก เคยมีเมีย
2 คนค่ะ
ขออนุญาตเมียมาบวช
คนหนึ่งเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย 7 ขวบชื่อวิลเลียม
เมียก็อนุญาต ขออนุญาตบอกว่าบวชแล้วไม่สึกใช่ไหม
ที่หลังจากเขานั้นจบจากการเข้าร่วมรายการเรียลิตี้ช่วงปิดเทอม
เขาก็อนุญาต
เขาได้ขออนุญาตพ่อแม่ไปหาพระอาจารย์ที่วัด เพื่อใช้ชีวิตทางธรรมอีกครั้ง ส่วนอีกคนบัณฑิตเด็กชายวัย 11 ปีเชื้อสายม้งค่ะ เขาถูกส่งตัวมาอาศัยอยู่ที่วัดร่วมกับเด็กอีก 2,000 คน เพื่อจะได้เรียนหนังสือ และช่วงปิดเทอมนี้เขาก็จะได้กลับไปเยี่ยมบ้านอีกครั้งในรอบ 5 ปีค่ะ เป็นแค่ส่วนน้อยนะคะ หนังดีมีคุณภาพยังมีอีกเยอะเลยเลยค่ะน้ำอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้เข้าไปดูกันเยอะๆนะคะ ยังไงก็ลองเช็คดูกันได้ในแอปพลิเคชัน True ID ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ช่วงนี้ไวรัสโควิด -19 ก็ยังคงระบาดหนักในฝั่งอเมริกา ค่ายหนังต่างๆ ก็เลยยังลังเลไม่ปล่อยหนังเข้าฉาย เราก็เลยยังไม่มีของรางวัลมาแจกให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันเป็นลูกโซ่แบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งถ้ามีของเข้ามาเมื่อไหร่ น้ำจะเอามาแจกอย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะแต่วันนี้ไม่มีของใหม่ไม่เป็นไรนะคะ เรายังมีเสื้อยืดจากเรื่อง I Still Believe จะรักให้ร้องจะร้องให้รัก มามอบให้กับคนที่ตอบถูก 3 รางวัล จะเป็นใครมาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ และคำถามที่น้ำเคยถามเอาไว้ก็คือเมลิซาภรรยาคนแรกของเจเรมี่แคมป์ป่วยเป็นโรคอะไร ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือมะเร็งรังไข่นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีของเราประจำสัปดาห์นี้นะคะ ขอขอบคุณของรางวัลจากมงคลเมเจอร์ด้วยค่ะ และนี่ก็คือการอัปเดตทั้งหมดสำหรับสัปดาห์นี้ในรายการ Coming Soon นะคะ ยังไงก็กลับมาเจอกันกับน้ำได้ใหม่เวลาเดิมดีๆ แบบนี้ พร้อมกับความเคลื่อนไหวของตารางหนังกับ 3 ช่องทางการติดตามไม่ว่าจะเป็น True Visions True for You แล้วก็ True ID ค่ะ วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ น้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Coming soon.